สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เข้ามาสู่ Day ที่ 2 นะคะ กับการใช้งาน LineOA นะคะสำหรับมือใหม่เนาะเมื่อกี้เราเรียนรู้แล้วนะคะ ว่าวิธีการใช้งาน LineOA ระหว่าง Line ปกติกับ LineOA นะคะ แตกต่างกันยังไงวันที่ 2 นี้จะพาทุกคนนะคะ ไปทำความรู้จักนะคะว่าในส่วนของ LineOA เนี่ยถ้าเราจะเริ่มใช้งานทำยังไงให้เราคุ้มค่านะคะ เดี๋ยวไปเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะเมื่อดาวน์โหลด LineOA มาแล้วนะคะ เราจะใช้งาน LineOA อย่างไรให้คุ้มค่านะคะสำหรับร้านค้านะคะ ที่มาใช้งานบน LineOA เพื่อขายสินค้าค่ะ ทำไมธุรกิจต้องมี LineOA นะคะ อย่างที่บอกแล้วว่าตัว LineOA เนี่ยมีผู้ใช้งานมากถึง 41 ล้านบัญชีเลยนะคะ ที่เป็น LineOA ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีลูกค้ากลุ่มใหม่ๆนะคะ ที่เราสามารถทำการตลาดเพิ่มมากยิ่งขึ้นได้ค่ะ แล้วก็ตัว LineOA เนี่ยใช้ได้ทั้ง iOS และก็ Android นะคะ ไม่ว่าธุรกิจของเราตอนนี้นะคะ เราใช้เครื่องมืออะไรอยู่เราก็สามารถที่จะเปิดร้านนะคะ แล้วก็ขายสินค้าบน Line ได้เลยค่ะมีระบบ CRM หรือที่เรียกว่า Customer Relation นะคะ Management ซึ่งตรงนี้นะคะ เป็นจุดไฮไลท์ของตัว LineOA เลยค่ะ ที่เราสามารถที่จะทำการ broadcast ไม่ว่าจะเป็นบัตรสะสมบัตรคูปองนะคะ รักษาฐานแฟนเก่าๆ หรือว่าลูกค้าเก่าของเราได้เป็นอย่างดีทีเดียวค่ะ และสามารถนะคะส่งเป็นทั้งคลิปวิดีโอรูปภาพนะคะที่เข้าถึงนะคะเพิ่มเพื่อนหรือลูกค้าของเราได้ทีเดียว 100% ทีเดียวเลยค่ะ ลงไปใช้ร่วมกับแพลตฟอร์มอื่นๆก็ได้นะคะทำให้คุณนะคะสามารถมียอดขายเพิ่มขึ้นได้เลยค่ะ เมื่อครั้งที่แล้ว เอสให้ทุกคนนะคะไปดาวน์โหลด LineOA มาแล้ว วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะไปทำความรู้จักกับ LineOA มากยิ่งขึ้นค่ะ อันดับแรกอย่างที่เคยบอกไปแล้วว่า LineOA สามารถเพิ่มเพื่อนได้อย่างไม่จำกัดนะคะ ส่งข้อความทีเดียวพร้อมกัน 100% แล้วก็มีฟีเจอร์ครบนะคะ ทั้งไม่ว่าจะเป็น broadcast บัตรสะสมคูปองนะคะ ใช้จ่ายเท่าไหร่ก็คิดเงินตามจริงนะคะ ตามข้อความที่เราจ่ายออกไป มีกลุ่มประเภทหมวดหมู่สินค้าจัดให้เราอย่างเรียบร้อย มี Rich Content นะคะ กดสั่งซื้อสินค้าผ่าน Line My Shop ได้ด้วยตัวเองค่ะ ข้อดีนะคะที่เอสอยากจะมาแนะนำทุกคนนะคะ นั่นก็คือตั้งแต่ในส่วนของ greeting message นะคะซึ่งถือเลยว่าเป็นข้อดีมากๆ ถ้าลูกค้าไม่ได้เดินมาที่ร้าน แล้วเมื่อเขากดเพิ่มเพื่อนนะคะ ในส่วนของ greeting message เป็นด่านแรกเลยนะคะ ที่จะทำให้ลูกค้านะคะ ทักทาย พูดคุย ไว้วางใจกับร้านค้าของเรา ดังนั้นเอสอยากให้ทุกคนนะคะ เน้นย้ำในส่วนของการตั้งค่าที่ greeting message ค่ะ ต่อมานะคะ ในส่วนที่เราต้องรู้อีกส่วนหนึ่งนั่นคือ เขามีข้อความให้เราส่งมากถึง 1,000 ข้อความต่อเดือนเลยนะคะ ซึ่งจำนวนนี้ค่อนข้างเยอะมากๆเลยนะคะสำหรับถ้าเราเพิ่งเริ่มต้นเปิดร้านเนี่ย ตรงนี้นะคะสามารถใช้สิทธิ์ได้อย่างเต็มที่เลย แล้วก็เวลาส่งนะคะ เขาจะคิดตามจำนวนนะคะ คนที่ติดตามอย่างเช่น วันนี้นะคะเรามีผู้ติดตามในส่วนของ LineOA อยู่ 100 คน เวลาที่เรา broadcast 1 ครั้งนะคะ เขาจะนับที่ 100 คนนะคะ และในการส่ง 1 ครั้งเราสามารถส่งได้มากถึง 3 บอลลูนนะคะ ถือว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเลยค่ะ อีกอันนะคะ อย่างที่ย้ำไปเมื่อกี้นะคะ ว่าส่งครั้งหนึ่งได้ 3 บอลลูน อย่างที่เอสเอาภาพให้ดูนะคะ 1 อันอย่างนี้ค่ะ เขาเรียกว่า 1 บอลลูนนะคะ เป็นข้อความ อีกอันนึงเป็นสติกเกอร์ อันนี้ก็นับเป็นอีก1นะคะ หรือว่าจะเป็นรูปภาพนะคะ ถ้าเราส่งไปพร้อมกันทีเดียว 3 ข้อความแบบ 3 ส่วนแบบนี้พร้อมกันจะนับเพียงแค่ 1 ข้อความเท่านั้นนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆนะคะ ส่งออกมา 1 บอลลูน แล้วก็มาส่งอีกเวลาหนึ่งอีก 1 บอลลูนนะคะ เขาจะนับเป็นคนละ 1 ครั้งนะคะ ซึ่งก็จะทำให้เพื่อนๆนะคะ อาจจะต้องเสียจำนวนข้อความเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะ เอก็แนะนำนะคะว่าเพื่อนๆลองใช้วิธีการเพิ่มจำนวนเข้าไปใน 1 ครั้งนะคะ อาจจะเป็น 2-3 บอลลูนนะคะ ก็จะให้เกิดความคุ้มค่ามากๆเวลาที่เราจะ broadcast นะคะ แล้วก็คราวนี้มาเรียนรู้กับแพ็กเกจนะคะของตัว Line นะว่ามีแพ็กเกจอะไรบ้าง ถ้าสำหรับร้านที่มีผู้ติดตามเยอะๆนะคะ เราจะทำยังไงให้เราเลือกแพ็กเกจอย่างคุ้มค่านะคะ ให้เหมาะกับธุรกิจของเรานะคะ อันดับแรกนะสำหรับเริ่มต้นนะคะ เขามีฟรีๆให้อยู่แล้ว 1,000 ข้อความนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้ทุกฟีเจอร์ได้หมดเลยนะคะ ต่อมานะคะ ถ้าเมื่อจำนวนเพื่อนเรามากขึ้นนะคะ เราจะปรับมาเป็นแพ็กเกจ Basic นะคะ ซึ่งสามารถส่งข้อความได้ถึง 15,000 ข้อความนะคะ อยู่ที่ 1,200 บาทต่อเดือน และถ้าส่งมากกว่านั้นนะคะ อยู่ที่ 0.08 บาท หรือว่า 8 สตางค์ต่อข้อความนะคะ อีกอันแพ็กเกจสุดท้ายนั่นคือแพ็กเกจ Pro นะคะ อยู่ที่ 1,500 แต่สามารถส่งข้อความได้ถึง 35,000 ข้อความต่อเดือนเลยทีเดียวนะคะ และถ้ามากกว่านั้นก็อยู่ที่ 4 สตางค์นั่นเองนะคะ ถือว่าคุ้มค่ามากๆเลย พาทุกคนนะ ไปดูวิธีการใช้งานกันค่ะ วิธีการใช้งานอย่างคุ้มค่านะคะ ในส่วนของการตั้งค่า greeting message ค่ะ เข้ามาที่ตัว Line Icon หรือ Line Application หรือว่า LineOA ของเรานั่นเองนะคะ เลือกนะคะบัญชีที่เราถืออยู่ หลังจากนั้นนะคะ ให้มาดูที่ Main Menu อย่างที่คนเห็นในจอนี่นะคะ เข้ามาที่คำว่า Broadcast นะคะ เริ่มต้นที่การตั้งค่าทักทายเพื่อนใหม่ให้กดไปที่ไอคอนที่ 2 นะคะ ตรงกลางเราจะเจอข้อความทักทายเพื่อนใหม่นะคะ ซึ่งสามารถกดดูได้นะว่าเราตั้งค่าอะไรอยู่ ซึ่งอยู่มุมบนขวามือตรงที่คำว่าดูตัวอย่างค่ะ พิเศษนะคะในการตั้งค่า greeting message ตรงนี้สามารถตั้งได้สูงสุดถึง 5 บอลลูนด้วยกันนะคะ แนะนำนะคะว่าในการที่จะตั้งค่าในส่วนของการเพื่อนใหม่อาจจะเป็นข้อความนะคะที่เป็นการทักทายที่เป็นกันเองนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดี ต้อนรับ สู่ร้าน สู่ร้านนะคะ สู่ร้าน ทีเด็ด ชื่อร้าน ก๋วยเตี๋ยว เพื่อนๆสามารถตั้งค่าอย่างนี้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ และตรงนี้นะคะ เขาจะมีส่วนที่เรียกว่าการใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ คือทักทายเพื่อนนะคะ ที่เพิ่มเพื่อนเข้ามา สวัสดีค่ะ คุณ A ยินดีต้อนรับสู่ร้านก๋วยเตี๋ยวทีเด็ดนะคะ ขอบคุณสำหรับการเพิ่มเพื่อน การเพิ่มเพื่อน ขอบคุณสำหรับการเพิ่มเพื่อนนะคะ นี่แบบนี้เลย แล้วก็ ช่องทางนี้จะมีสินค้า ร้านเรายินดีให้บริการ นี่นะคะ ถ้าเรามีร้านหน้าร้านนะคะ ทุกวันนะ เวลาเท่าไหร่เราก็บอกไปนะคะ เวลา 8.00 ถึง 18.00 นะคะ ถ้าเป็นร้านค้าเราก็บอกเวลานะคะ ติดต่อหาเราได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็นี่ แล้วก็บอกแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็อาจจะเพิ่มอีโมจิเข้าไปนิดนึงนะคะ ให้ดูสวยงาม น่ารักนะคะ นี่ แล้วก็ตรงนี้สามารถเพิ่มได้ถึง 5 บอลลูนนะ เพื่อนๆอาจจะเป็นการเพิ่มรูปภาพนะคะ แล้วก็ไปเลือกรูปอาหาร อันนี้ เอส เตรียมรูปไว้นะคะ ที่เป็นเมนูอาหารก๋วยเตี๋ยวนั่นเองนะคะ แล้วก็ เอส ก็จะมาครอปเนาะ อาจจะเป็นภาพที่ไปเอาโหลดมานะคะ เอามาเป็นตัวอย่างให้กับเพื่อนๆนะคะ นี่นะคะ ดูตัวอย่างนะ นี่เห็นเปล่า ร้านเราก็จะดูน่าติดตาม น่าค้นหานั่นเองนะคะ เรายินดีให้บริการทุกวันเวลา 8.00 ติดต่อหาเราได้นะคะ ที่เบอร์ ให้เบอร์นิดนึงนะคะ นี่เบอร์ 091 111 111 นะคะ ครบไหมหรือเกินนะคะ แบบนี้นะ ให้เขาโทรกลับมาได้นะคะ แบบนี้ เรียบร้อยนะคะ นี่ก็คือในส่วนของการตั้งค่า greeting message สร้างความประทับใจในอันแรกนะคะ พอเสร็จแล้วเราก็กดบันทึกนะคะ เวลาเพื่อนที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะคะ ก็จะเห็นข้อความอันนี้เป็นครั้งแรกนะคะ แล้ว ต่อมานะคะ เมื่อเราตั้งค่า greeting message เสร็จแล้วนะคะ อีกอันที่เออยากให้ทุกคนดูนั่นคือการ broadcast นะคะว่าเราสามารถส่ง broadcast ได้มากถึงนะคะ 10 ตัวอย่างด้วยกันนี่ 10 รูปแบบด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้อความ สติกเกอร์ รูป คูปอง rich message rich video message video ข้อความเสียง แบบสอบถาม card message นะคะ สามารถเลือกได้เลย และตรงนี้นะคะ อย่างที่บอกว่าเราสามารถเลือกได้ 3 สูงสุดนะคะ ถึง 3 รูปแบบในการ broadcast ต่อ 1 ครั้งนะคะ เราก็สามารถเลือกเป็นข้อความ แล้วก็อาจจะใส่เป็นโปร 1 11 11 นะคะ แบบนี้นะ 11 11 นะคะ แบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวอย่างให้ดูนะคะ เราสามารถเพิ่มนะคะ อาจจะเป็นรูปสติกเกอร์ หรือว่ารูปสินค้านะคะ ที่เราขายดีนะคะ ใส่เข้าไปนะ เป็นรูป เมื่อกี้มีรูปด้วยเนาะ เราอาจจะอัปโหลดรูปสินค้าเมื่อกี้ของเราเข้าไปอีกรอบนึงนะคะ เพื่อนๆสามารถทำภาพให้สวยงามน่ารับประทานได้เลยนะคะ มีไฮไลท์ตรงไหนก็สามารถตกแต่งบอกลูกค้าได้เลยเนาะ ก็จะเป็นการกระตุ้นให้ลูกค้าเกิดการอยากสั่งซื้ออย่างต่อเนื่องนะคะ นี่เสร็จแล้วนะคะ โปร 1 เดือน 1 นะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วนี่เราก็สามารถกดต่อไปได้เลยค่ะ เมื่อเราทำเสร็จแล้ว การ broadcast นะคะ เราสามารถตั้งเวลาได้ด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆบอกว่าเรามีเวลาในแค่ช่วงเช้าและตอนกลางวันเราจะต้องเปิดหน้าร้านใช่ไหม เพื่อนๆสามารถตั้งเวลาตรงนี้ได้เลยนะคะ เลือกวันและก็เวลาที่เราอยากจะ broadcast ให้ลูกค้า ลูกค้าอาจจะมาตอนเที่ยงใช่ไหม เราอาจจะ broadcast ไว้ตอน 11:30 ล่วงหน้าไว้ได้เลยนะคะ ในช่วงวันแล้วก็เวลาอาจจะเป็นพรุ่งนี้เนาะ เนี้ยค่ะ แล้วจะโพสต์บนไทม์ไลน์ด้วยหรือเปล่า เราก็สามารถตั้งค่าได้นะคะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนทั้งหมดหรือเปล่า ถ้ากดส่งนะคะ เราก็สามารถกดส่งจากตรงนี้ได้เลย หรือบางคนอาจจะเซฟเก็บไว้เพื่อเป็นข้อมูลในครั้งต่อไป แล้วก็กดแบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ข้อความที่เราสร้างไว้เมื่อกี้ก็จะอยู่ในหน้าของร่างข้อความนะคะ นี่ก็คือการ broadcast แบบง่ายๆนะคะ ที่เพื่อนๆสามารถเอาไปทำตามได้เลยค่ะ และวิธีการดูข้อความที่เหลืออยู่นะคะ ให้ดูที่ข้อความนะคะ ตรงนี้นะที่เขียนว่าข้อความส่งฟรีนะคะสำหรับเดือนนี้อยู่ที่ 0/1000 ก็คือเดือนนี้เรายังไม่มีการส่งข้อความนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆส่งแล้วเขาจะถูกนับตามจำนวนนะคะ target reach คือคนที่เพิ่มเพื่อนหรือติดตามเรานะคะ อย่างในนี้จะอยู่ที่ 163 คน ถ้าเรา broadcast ไป 1 ครั้งเนี่ย ข้อความจะถูกนับอยู่ที่ 163 คนนะคะ จะถูกหักออกไปจาก 1,000 ข้อความนั่นเองนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับร้านค้าที่คิดว่าจะมาขายสินค้าบน LineOA เริ่มเห็นช่องทางในการเข้าถึงลูกค้ามากยิ่งขึ้นแล้วใช่ไหมคะ ว่าการ broadcast เนี่ยสามารถทำได้ถึง 10 รูปแบบด้วยกันนะคะ แต่ในส่วนของตัว Rich นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Rich Message หรือ Rich Video อันนี้อาจจะต้องตั้งค่าผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามในบทเรียนวันที่ 3 กันต่อนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ